สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมานี่ ถูกเต็มๆ นะครับ 209 ได้สามตัวได้นิดหน่อยนะครับ ถูกรางวัลที่ 1 นะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ พอดีไปซื้อ N3 มานะครับ ก็เน้นย้ำตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทางในการลุ้นการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สำหรับงวดวันที่ 17 มกรานะครับ ส่วนที่ตัวผมชอบนี่ ชอบเลขตัวเก่า งวดนี้ชอบ 9 นะครับ ก็ยังชอบ 9 อยู่นะครับ ผมว่าเลขงวดนี้ติดตัวเก่า มี 9 นะครับ แต่ว่า 9 เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็น ฝันว่าได้เงินอีกแล้วนะครับ ได้เงินเหรียญนะครับ แต่รอบนี้เป็นเงินเหรียญนะครับ วันนี้มาเอาฟางนะครับ ไปปลูกต้นไม้ที่บ้านนะครับ ไปให้แม่ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้มากับพ่อใหญ่อ้วน แล้วก็อาจารย์ใหม่นะครับ ฟางไม่รู้เขาหวงหรือเปล่า คงไม่หวงแล้วครับ ถ้าแถวบ้านถ้าเขาหวงเขาคงต้องปักธงไว้นะครับ อันนี้เขาไม่ได้ปักธงนะครับ เอาไปเยอะนะครับ เอาไปปลูกต้นไม้นะครับ ที่บ้านนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลาไลฟ์สดเลย ช่วงนี้ก็เพิ่งพักผ่อนหลังจากปีใหม่นะครับ งวดนี้ชอบ 9 นะครับ ชอบ 9 ไม่รู้ว่า รู้ว่าชอบ 9 นะครับ มีชอบ ผมชอบ 9 กับ 0 ผมว่ายังเลขตัวเก่าก็ยังอยู่นะครับ เลขตัวเก่า คิดว่า 9 กับ 0 นะครับ 9 กับ 0 901 เอ๊ะ บางคนก็จะบอกว่า หรือจะ 91 นะครับ แต่ว่าชอบ 9 อยู่นะ ก็ยังชอบ 9 อยู่นะครับท่านผู้ชม คิดว่ายังชอบ 9 ถ้าได้เงินเหรียญบาทนี่ ฝันว่าได้เงินเหรียญบาทมันต้องเป็น 1 เป็น 0 109 เออ หรือมันจะออกทะเบียนรถอีกนะครับ หรือจะ 2 นี่นะครับ คันนี้นะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงนะครับ ฮะ นี่ก็เอาฟางนะครับ ไปให้แม่นะครับ คืนนี้นอนบนรถเลยดีมั้งนี่ นอนฟางนะครับ สมัยเด็กนะครับ ทำกระท่อมนอนนะครับ ชอบ 9 ชอบ 0 นะครับ 91 90 19 19 91 เอ้ย ยังไม่พอ
เอาตรงไหนอีก
นี่ โอ้ นี่ ต้นไม้ตั้งเยอะ พ่อใหญ่อ้วนบอกว่าพอแล้วครับวะ อันไหน นู่นนู่นนู่น นี่เขียวเขียว ชอบ 9 ชอบ 0 นะ งวดนี้ยังชอบ 9 ชอบ 0 อยู่ 91 90 109 91 90 นะครับ แต่ว่าชอบ 1 เลขสามตัวนี่
อ้าว
ก็ยังชอบ 9 ชอบ 0 ชอบ 1
หาเห็นแล้วบัดนี้
เอาตามนั้นเลยนะครับ ตัวเก่า ตัวเก่า คิดว่าเลขตัวเก่านะครับ